พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับ วันขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ในสดุดีครับบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามทั้งบทเลยนะพี่น้องครับ มีอยู่สิบสองข้อด้วยกัน พี่น้องที่มีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดและเราอ่านพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะพี่น้องครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ พระคำของพระเจ้าที่มาถึงพวกเราในเช้าวันนี้นะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ตามความซื่อสัตย์ของพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ตามความชอบธรรมของพระองค์ ข้อที่สองนะครับ ขออย่าทรงตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะไม่มีชีวิตใดชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะศัตรูไล่กวดข้าพระองค์ เขาขยี้ชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดิน เขาทำให้ข้าพระองค์อยู่ในที่มืด เหมือนคนที่ตายนานแล้ว จิตวิญญาณของข้าพระองค์จึงอ่อนระอาอยู่ภายใน และใจข้าพระองค์ก็กลัวลาน ข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่า ข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์ตรึกตรองถึงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ชูมือทั้งสองไปยังพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์อย่างแผ่นดินที่แห้งผาก ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ฝ่อไปแล้ว ขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ เกรงว่าข้าพระองค์จะเหมือนคนเหล่านั้นที่ไปยังหลุมมรณา ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพราะข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรจะไป เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้อที่เก้านะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากศัตรู ข้าพระองค์ได้ซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ ทรงนำข้าพระองค์ไปยังทางที่ราบเรียบ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความยากลำบากโดยความชอบธรรมของพระองค์ และขอทรงทำลายศัตรูของข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ และขอทรงกำจัดคู่อริทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พี่น้องครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ เป็นบทเพลงสดุดีที่ประพันธ์โดยกษัตริย์ดาวิดครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมของคริสตจักรในยุคแรกนะครับ เชื่อกันว่าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนี้นะครับ เป็นสดุดีสำหรับ เกี่ยวกับคนที่กลับใจจากความผิดบาปครับ และเข้ามาร้องทูลขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าพี่น้อง ในข้อพบในข้อที่สองนะครับ บอกว่าขออย่าทรงตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์ และไม่มีชีวิตใดชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์นะ พูดถึงว่าเขาอาจจะมีความผิดบาปบางอย่างนะครับ ที่เขาทำไปนะ แล้วก็ กลัวไม่อยากต้องการรับคำตัดสินของพระเจ้าพี่น้องนะแล้วก็ ผลของความบาปที่เขาทำนะครับอาจจะเกิดขึ้นทำให้เขาต้องได้รับผลในวันนี้ครับที่เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่เรียกว่าภัยคุกคามในชีวิตของเขาครับของกษัตริย์ดาวิดพี่น้อง พี่น้องครับก็อันนี้ก็จะเป็นบทสดุดีนะครับบทเพลงพี่น้องนะที่กษัตริย์ดาวิดประพันธ์ขึ้นมาและแน่นอนนะครับส่วนใหญ่เวลาเรานักแต่งเพลงนะครับนะถ้าพี่น้องเป็นศิลปินหรือเป็นนักแต่งเพลงพี่น้องก็จะรู้นะครับว่าส่วนใหญ่นักแต่งเพลงนะครับโดยเฉพาะที่อย่างยิ่งที่เป็นศิลปินนะเขาก็จะแต่ง เพลงออกมานะครับจากเรื่องราวนั่นแหละประสบการณ์ของเขาครับความรู้สึกของเขาที่เขาพบเจอที่เขาผ่านมาพี่น้องเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามกษัตริย์ดาวิดได้ประพันธ์บทเพลงนี้ครับผมก็เชื่อว่าผ่านประสบการณ์ของท่านแน่นอนนะฮะประสบการณ์ที่ท่านอาจจะเคยทำความผิดพลาดบางอย่างไว้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดศัตรูเกิดขึ้นมาทำให้ทำให้ท่านนั้นต้องตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบากนี้พี่น้องนะในข้อที่สามนะครับกษัตริย์ดาวิดได้บรรยายนะครับถึงเหตุการณ์นั้นที่ท่านระลึกถึงเมื่อท่านประพันธ์บทเพลงนี้นะครับบอกว่าศัตรูไล่กวดข้าพระองค์นะและพวกเขาขยี้ชีวิตข้าพระองค์ลงถึงดิน นะเขาทำให้ข้าพระองค์ต้องไปอยู่ในที่มืด เหมือนคนที่ตายนานแล้ว นะและจิตวิญญาณข้าพระองค์ก็อ่อนละอามากอ่อนระทมใจอยู่ภายในนะครับและใจของข้าพระองค์ก็กลัวด้วยนะทั้งอ่อนละอาแล้วก็ทั้งกลัวพี่น้อง นี่คือสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้บรรยายนะครับได้พูดกับพระเจ้าในบทเพลงนี้นะครับเมื่อท่านพบกับ สิ่งที่ท่านต้องได้รับจากความผิดบาปของท่านพี่น้องเราไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่ท่านกำลังหนีอับซาโลมนะครับลูกชายของท่านนะที่กบฏนะและไล่ล่าท่านนะครับก็เป็นผลจากการที่ท่านนั้นมีครอบครัว ที่ซับซ้อนมากนะครับท่านมีภรรยาหลายคนนะและท่านก็มีลูกที่เกิดจากภรรยาแต่ละคนด้วยนะครับแล้วเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนนะลูกสาวหรือว่าบางคนนะครับโดย พี่น้องด้วยกันนะหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความไม่ลงรอยกันในกลุ่มพี่น้องซึ่งกษัตริย์ดาวิดไม่ได้จัดการพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอันนี้เราก็เข้าใจกษัตริย์ดาวิดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกษัตริย์ดาวิดไม่ได้จัดการให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นอันนี้คือผลที่กษัตริย์ดาวิดต้องได้รับนะครับเกิดขึ้นกลายเป็นอับซาโลมนะครับมีความคับข้องใจนะครับแล้วก็มีความขมขื่นใจกับกษัตริย์ดาวิดจนกระทั่งวันหนึ่งอับซาโลมลูกชายแท้ๆของท่านนะครับลุกขึ้นมาเป็นกบฏครับแล้วก็ตามไล่ล่าเอาชีวิตของท่านพี่น้อง พี่น้องกษัตริย์ดาวิดถึงบรรยายนะครับว่าจิตใจภายในก็อ่อนละอาจริงๆนะครับและอีกใจหนึ่งก็กลัวด้วยกลัวลานพี่น้องนะอันนี้ก็เป็นหัวอกของคนที่ได้รับผลนะกษัตริย์ดาวิดบรรยายถึงเหตุการณ์ทั้งหมดครับและขอร้องพระเจ้านะในข้อที่สองครับกษัตริย์ดาวิดขอร้องพระเจ้าว่าขออย่าตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์เลยนะกษัตริย์ดาวิดบอกว่าไม่มีใครเป็นคนที่บริสุทธิ์ชอบธรรมทั้งหมดหรอกขอพระเจ้าสงวน กษัตริย์ดาวิดเถอะอันนี้คือคนอันนี้คือคำอธิษฐานของคนที่รู้จักพระเจ้าจริงๆครับรู้พระทัยพระเจ้านะกษัตริย์ดาวิดบอกอย่างนี้นะครับแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับพลิกไปนะครับในข้อที่ห้าครับ กษัตริย์ดาวิด ระลึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในอดีตพี่น้องนะ ในข้อที่ห้าข้อที่หกครับกษัตริย์ดาวิดบอกนี้เลยครับว่า เมื่อข้าพเจ้าหวนระลึกถึงสมัยเก่า ข้าพเจ้าใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ และได้ตรึกตรองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ชูมือทั้งสองชูมือทั้งคู่ไปยังพระองค์หมายถึงว่านมัสการพระเจ้า จิตใจข้าพระองค์กระหายหาพระองค์อย่างแผ่นดินที่แห้งผากพี่น้องพี่น้องเมื่อกษัตริย์ดาวิดเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากที่ท่านเจอนะครับในปัจจุบัน สิ่งที่ท่านทำคือนอกจากท่านเข้ามาร้องทูลกับพระเจ้าแล้วนะพี่น้องนะ สิ่งที่ท่านทำคือท่านนับพระพรพี่น้อง ท่านนึกถึง ประสบการณ์ในอดีตครับนะที่พระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์นี้ช่วยกู้ท่านอย่างไรนะท่านคงนึกถึงเหตุการณ์ที่ กษัตริย์ ท่านหลบหนีกษัตริย์ซาอูลนะครับและเห็นนึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าช่วยกู้ท่าน ให้รอดจากการเอาล่าเอาชีวิตของกษัตริย์ซาอูลพี่น้องนะความสัตย์ซื่อของพระองค์ในอดีต นะครับ นึกถึงพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของท่าน นะฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยพี่น้องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในการทรงสร้างนะครับและนึกถึงช่วงเวลาที่ท่านนั้นนมัสการพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องครับ สอนเราในวันนี้นะครับ เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ลำบากในปัจจุบันในเวลานี้นะครับอาจจะเนื่องจากความบาปของเรานะครับที่ทำให้เราต้องตกมาอยู่ในวันนี้นะครับหรืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับที่อาจจะไม่ใช่ความบาปเราก็ได้พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่กษัตริย์ดาวิดสอนเราในสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับนอกจากเข้ามาพบกับพระเจ้าแล้วนะพี่น้องนะ กษัตริย์ดาวิดนับพระพรด้วยพี่น้องความหมายก็คือว่านึกถึง เรื่องราวในอดีตครับที่พระเจ้าช่วยกู้ท่าน พี่น้องวันนี้พี่น้องนึกถึงพระพรในอดีตครับ นะลองนึกถึงพระพรในอดีตครับที่พระเจ้าช่วยกู้พี่น้องไว้ พี่น้องครับเรามีสมุดจดพระพรไหมครับผมหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราจดพระพรของพระเจ้าไว้ครับนะ เพื่อที่เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน นะเราจะหวนอย่างน้อยเราจะมีความคิดบางอย่างในห้วงคำหนึ่งครับ ที่เราจะหวนระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตครับที่พระเจ้าช่วยเรา ที่พระเจ้าช่วยกู้เราความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเรานะพี่น้องนะ อันนี้จะช่วยได้เมื่อได้อย่างมากนะครับเมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากพี่น้องในขณะที่เรากำลังระทมทุกข์อยู่นะครับกำลังตรอมตรมอยู่ในความทุกข์ในปัจจุบันพี่น้องครับและกษัตริย์ดาวิดได้บรรยายต่อนะครับในข้อที่เจ็ด นะฮะถึงข้อที่สิบสองเลยก็ว่าได้นะครับขอพระเจ้าช่วย <laughs> บอกขอพระเจ้าช่วยเถอะเข้ามาหาพระเจ้านะขอพระเจ้าช่วยกู้พระองค์นะและขอและขอวางใจในพระยาเวห์นะและวางใจในอะไรครับในความรักมั่นคงของพระองค์ กับพระยาเวห์ที่มีกับพระองค์ครับในทุกๆวัน นะครับ ในทุกๆวันนะครับพระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องครับนะและทุกวันนะครับพระคำของพระเจ้ามายืนยันครับว่าพระเจ้ารักเรานะความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ในทุกๆวันครับนะความรักที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องครับความรักที่พระองค์นั้นจะยังคงสัตย์ซื่อกับลูกของพระองค์กับประชากรของพระองค์ครับและกษัตริย์ดาวิดบอกนะขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรจะไปนะเวลาเจอวิกฤตการณ์เจอปัญหานะครับเข้ามาหาพระเจ้าแล้ว แล้วนับพระพรแล้วนะพี่น้องนะ นึกถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในอดีตทำให้เรามีกำลังครับมีความเชื่อ นะทำให้เราไว้วางใจพระเจ้าได้ครับว่าพระเจ้าพระองค์นี้เมื่อสัตย์ซื่อกับเราในอดีตจะสัตย์ซื่อกับเราในปัจจุบันด้วยวางใจในความรักของพระเจ้านอกจากนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับ มาขอให้พระเจ้าสอนเราด้วยพี่น้องถึงทางที่เราควรจะไป นะพี่น้องครับ พระเจ้าสอนเราทางไหนพี่น้องครับง่ายที่สุดครับสอนผ่านพระคัมภีร์พี่น้องนะให้เราตอบสนองกับปัญหานะครับตามพระคำของพระเจ้า นะถึงทางที่ควรจะไปขอพระเจ้าเปิดเผยและสำแดงครับพระคำของพระเจ้าเพื่อที่เรานั้นจะตอบสนองกับวิกฤตการณ์กับปัญหากับความทุกข์ที่เราเผชิญอยู่นะในขณะที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าครับและขอการช่วยกู้ของพระองค์นะกษัตริย์ดาวิดบอกนะครับขอสอนทางของพระองค์ขอสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์นะเวลามีปัญหานะครับเราไม่ตอบสนองตามใจเรานะพี่น้อง นะกษัตริย์ดาวิดสอนเราในข้อที่สิบนะครับให้เราตอบสนองต่อปัญหานั้นต่อความทุกข์ใจนั้นโดยการทำตามใจพระเจ้าพี่น้องถามพระเจ้าว่าน้ำพระทัยพระเจ้าจะให้เราตอบสนองยังไงอาเมนนะพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่กษัตริย์ดาวิดทำครับแล้วพระสัญญาพระเจ้าเลยครับบอกว่าเพราะและพระองค์ในข้อที่สิบครับเมื่อเราทำตามทางของพระองค์นะครับทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือพระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงนำ ข้าพระองค์ไปในทางราบเรียบ ก็คือจะผ่านเราจะพระองค์จะพาเราผ่านปัญหานี้ไปได้นะครับวิกฤตการณ์นี้ไปได้อย่างราบรื่นพี่น้องอาเมนนะครับและกษัตริย์ดาวิดบอกนะครับขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความยากลำบากนี้เถิด แล้วก็ยังคงยึดมั่นในความรักของพระเจ้าเพราะกษัตริย์ดาวิดยืนยันว่าท่านเป็นผู้รับใช้พระองค์อาเมนนะครับพี่น้องครับพี่น้องเราทุกคนเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ นะเราทุกเราทุกคนนะครับเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับให้เราวางใจในพระเจ้าพระองค์นี้นะครับพี่น้องผมทบทวนทีนะครับเมื่อเราพบกับวิกฤตการณ์พบกับปัญหานะครับอาจจะเกิดความผิดบาปของเรานะครับหนึ่งสารภาพบาปกลับใจครับนะขอพระเจ้าช่วยนะที่กษัตริย์ดาวิดทำนะครับนะอยากตัดสินขอพระองค์ยกโทษความผิดบาปด้วยนะไม่มีใครไม่เคยทำบาปไม่มีใครไม่เคยทำผิดท่านขอการยกโทษจากพระเจ้า นะหลังจากนั้นท่านนับพระพรพี่น้องท่านนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตครับที่พระเจ้าช่วยกู้ท่าน นะครับเมื่อท่านนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตแล้วท่านมีความเชื่อขึ้นมาครับเมื่อท่านมีความเชื่อท่านทำไงครับท่านวางใจในพระเจ้าครับ วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของท่านครับหลังจากนั้นนะครับท่านเข้ามาแสวงหาคำตอบจากพระเจ้าครับแสวงหาคำตอบจากพระคัมภีร์ครับจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องที่นำท่านนะครับไม่ได้ตอบสนองกับวิกฤตการณ์หรือปัญหาด้วยใจของท่านเองนะครับแต่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเราเห็นนะครับขอทรงสอนนะข้าพระองค์นะแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยท่านให้ท่านรอดพ้นจากทางนี้และพระเจ้าสัญญาครับพระเจ้าจะนำท่านออกจากปัญหาด้วยความราบรื่นนี่คือประสบการณ์ของกษัตริย์ดาวิดครับที่ท่านประพันธ์เป็นบทเพลงนี้หวังว่าจะเป็นพระพรกับพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้สำหรับพี่น้องที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหาอยู่กับความทุกข์ยากลำบากในชีวิตนะครับพี่น้องครับอาเมนนะพี่น้องเนาะให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรง มีพระเมตตาและความรักมั่นคงของพระองค์เป็นพระเจ้าที่ลูกไว้วางใจได้และในทุกๆปัญหาที่ลูกเผชิญนั้นลูกเข้ามาสารภาพกับพระองค์ในความผิดบาปของลูก ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นและลูกเข้ามาขอการช่วยกู้ของพระองค์ขอการยับยั้งการพิพากษาการลงโทษที่มาจากพระองค์และลูกเข้ามานับพระพรและลึกถึง ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้ลูกในอดีตเพื่อที่ลูกนั้นจะคงมีความวางใจในพระเจ้าและก็เชื่อในพระองค์ในความรักมั่นคงของพระองค์และตอบสนองต่อปัญหานั้นด้วยวิธีการของพระองค์ไม่ใช่ด้วยวิธีการของลูกเองพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับปัญหาเป็นเรื่องปกตินะครับในชีวิตของผู้เชื่อนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีปัญหานะครับให้เรามาหาพระเจ้าครับมาพึ่งพาพระองค์ ถ้าเราทำผิดก็สารภาพบาปกับพระเจ้าครับอย่างง่ายๆครับไม่ต้องไม่ต้องปกป้องตัวเองพี่น้องครับกับพระเจ้านะครับถ้าสิ่งนั้นเกิดจากความผิดของเรา ขอพระเจ้ายกโทษบาปเราเลยครับสารภาพบาปกับพระเจ้าพี่น้อง นะขอการอภัยจากพระเจ้าและขอพระเจ้าช่วยกู้เรา นะครับและขอการเริ่มต้นใหม่จากพระเจ้าอาเมนนะครับพระเจ้ารักเราครับและพระเจ้าจะช่วยเรา พระเจ้าพระองค์นี้วางใจได้พี่น้องอาเมนนะครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในเช้าวันนี้ครับ